สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็ ตามสูตรที่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคมคือวันนี้เนาะ วันที่หวยออกนะคะ สูตรหลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนของเรา แอดก็จะทำไว้สองอย่างนะคะ คือเผื่อหน้า แล้วก็เผื่อหลังนะคะ ตัวเลขที่เข้าเนาะก็จะเป็นหลักสิบบนนะคะ ก็คือเผื่อหลังนะคะ เข้าที่เลข2นะคะ หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเนาะแอดก็ทำไว้เหมือนกันนะคะ หลักหน่วย มีเผื่อหน้า แล้วก็เผื่อหลังนะคะ เผื่อหลังหลุดเนาะไปเข้าที่เผื่อหน้านะคะ หลักหน่วยคือเลข4หลักสิบนะคะก็คือเลข2นะคะ เลขที่ออก3 2 4เนาะ3ตัวบนนะคะ เข้าที่2 4เนาะชุดน้อยคู่เนาะที่แอดจับนะคะ ก็จะไม่เข้าเนาะก็จะไปเข้าชุดเต็มนะคะ เข้าที่2 4เนาะแล้วก็ไปตามต่อเนาะตามต่อนะคะ หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนสูตรนี้นะคะ สถิตินะคะ สูตรนี้นะคะเผื่อหลังนะคะ สูตรที่เข้า สถิตินะคะเข้ามาตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก2 2 2 7นะคะ งวดแรกเนาะเข้าที่2นะคะ งวดถัดมานะคะ เข้าที่8หลักสิบงวดต่อมานะคะ เข้าที่0หลักสิบงวดถัดมานะคะ เข้าที่5หลักสิบงวดถัดมานะคะ เข้าที่9หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ ขออภัยค่ะ งวดถัดมานะคะ เข้าที่4หลักสิบแล้วก็ส่วนงวดวันที่16นะคะ คือวันนี้เนาะเข้าที่2นะคะ หลักสิบส่วนสูตรนะคะ ส่วนสูตรนะคะก็จะเป็น วิธีคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1หลักหมื่นนะคะ แล้วก็หลักพันใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักหน่วยคูณ2แล้วก็บวกตามด้วย5คงที่4นะคะบวก5บวก6คูณ2นะคะได้12ใช้2นะคะแล้วก็บวกตามด้วย5คงที่4บวก5เป็น9นะคะ9บวก2เป็น11 11บวก5นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ6 6บวก1ได้7นะคะ7บวก1ได้8งวดถัดไปนะคะงวดวันที่1สิงหาเนาะได้6 7 8นะคะหลักหน่วย จะ เข้าหรือจะหลุดเนาะ ได้6 7 8นะคะ อุ้ยขออภัยค่ะหลัก10เนาะแอดพูดผิดเนาะหลัก10นะคะได้6 7 8นะคะ เปิดมาก็พูดผิดเลยเนาะแอดก็6 7 8นะคะหลัก10แล้วก็ต่อกันด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้นะคะสถิติ เนาะย้อนหลังนะคะตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก6 8 7นะคะ เข้าที่7งวดถัดมานะคะก็เข้าที่7งวดต่อมานะคะเข้าที่8งวดถัดมานะคะเข้าที่9งวดต่อมานะคะเข้าที่2งวดถัดมานะคะ เข้าที่2งวดต่อมาเนาะก็ เข้าที่6ส่วนงวดนี้นะคะ เข้าที่4เผื่อหน้านะคะ สูตรที่เข้าก็คือเผื่อหน้าเนาะเผื่อหลังก็คือหลุดนะคะ วิธีคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1หลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยคูณ2แล้วก็ หลัก10ล่างนะคะ4บวก3นะคะ บวก4คูณ2นะคะได้8บวกนะคะ2หลัก10บวกตามด้วย7นะคะคงที่ 4บวก3นะคะเป็น7 7บวก8เป็น15 15บวก2เป็น17 17นะคะบวก7เนาะเป็น24นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6นะคะทวนอีกครั้ง4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น15 15บวก2เป็น17 17บวก7เป็น24นะคะตัวเลขที่ได้ก็คือ4 5 6เนาะ หลักหน่วยนะคะ ได้ตัวเดิมเนาะ4 5 6นะคะ จับคู่นะคะ หลัก10บนนะคะ6 7 8หลักหน่วยบนนะคะ4 5 6จับคู่นะคะก็จะได้6 4 6 5 6 6 7 4 7 5 7 6 8 4 8 5แล้วก็8 8 6ทวนอีกครั้งนะคะ6 4 6 5 6 6 7 4 7 5 7 6นะคะ8 4 8 5 8 6เมื่อกี้แอดเขียนผิดเนาะแก้ไขแล้วนะคะ มีท่านผู้ชมเนาะถามว่าแอดป่วยเนาะ เป็นโรคอะไรนะคะ จริงๆแอด ไม่อยากบอกเนาะ แต่ว่า ก็บอกเนาะแอดเป็นมะเร็งนะคะระยะสุดท้ายเนาะเป็นมะเร็งรังไข่นะคะ ระยะสุดท้าย ตอนนี้ก็อยู่ใน ขบวนการเนาะขั้นตอนนะคะการรักษา ก็ให้เคมีบำบัดนะคะไป2ครั้งแล้วเมื่อวานเนาะแอดก็ ไปรับเคมีบำบัดนะคะ แล้วก็กลับมา ถึงบ้านเนาะก็ดึกๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร่างกายก็ดีขึ้นเนาะ ครั้งแรกนะคะที่แอดมิดเนาะที่โรงพยาบาลนะคะคือผอมมากจากน้ำหนักเนาะ50นะคะแอดน้ำหนัก50เหลืออยู่44ลดไป6กิโลเนาะตอนนี้เนาะได้เคมีบำบัดไป2ครั้งเนาะ น้ำหนักแอดก็ขึ้นมานะคะประมาณอยู่ที่46นะคะขึ้นมา2กิโลตอนนี้ ตอนแรกนะคะที่แอดไปแอดมิดที่โรงพยาบาลเนาะ ปอดอักเสบแล้วก็ น้ำท่วมปอดนะคะแล้วก็ขา คือเลือดมันไม่เดินเนาะเพราะว่ามะเร็งมันไปตาม ต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เส้นเลือดเนาะ เลือดก็เดินไม่สะดวกเนาะปอดก็ทำงานไม่สะดวก ขาข้างนึงเนาะก็แบบ ปวดมากแล้วก็แบบเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินแบบลำบากเวลาเดินก็เจ็บอะไรเงี้ย ก็ไปช่วงที่ไปแอดมิดเนาะ หมอก็ให้ยาสลาย ลิ่มเลือดเนาะเพราะว่าลิ่มเลือดไป อุดตันที่ปอดเนาะทำให้ปอดทำงานไม่สะดวกแล้วก็น้ำท่วมปอด มีน้ำท่วมปอดนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้ฉีดไปทั้งหมด60เข็มนะคะทุก12ชั่วโมงเนาะ เมื่อวานนะคะหมอก็ ให้มาเพิ่ม20กล่องเนาะ20กล่องกล่องหนึ่งก็จะมี2เข็มนะคะ ก็ฉีดจนถึงวันนัดเนาะวันนัดให้เคมีบำบัดอีกครั้งที่3นะคะครั้งที่3ให้เคมีบำบัดเพื่อว่าก้อนเนื้อที่ รังไข่นะคะจะได้แบบเล็กลงอะไรเงี้ยค่ะ จะได้เล็กลง ให้ครั้งแรกเนาะ ก็ ก้อนเนื้อเนาะก็ตอบสนอง กับเคมีนะคะก็ ลดลงนะคะแล้วก็ ครั้งนี้เนาะก็รอดูเนาะรอดูครั้งหน้านะคะหมอบอกว่าให้แค่3ครั้งนะคะแล้วก็ดูว่า ก้อนเนื้อลดลงไหมค่อยปรึกษากันอีกทีว่า ผ่าตัดนะคะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า ร่างกายดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยปอดหายอักเสบหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแอดก็ ตอบคร่าวๆเนาะเพราะแอดก็พูดไม่ค่อยเก่ง คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจนะคะทุกคอมเมนต์ ส่วนคลิปนี้นะคะตัวเลขเนาะก็จะเป็นไปตามนี้เลยเนาะ64 65 66นะคะ74 75 76นะคะ84 85แล้วก็86นะคะก็หวังว่า สูตรเนาะก็จะเดินต่อวันนี้นะแอดก็งวดที่ผ่านมาแอดชอบ26 26เนาะ ตัด24แล้วก็25ออก ซื้อลอตเตอรี่ไว้26ก็เลยถูก เลขท้าย2ตัวเนาะวันนี้2ใบ ซื้ออย่างละใบ ซื้อน้อยมาก คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านเนาะโชคดีนะคะร่ำรวย ถูกหวยกันทุกท่านนะคะที่ชมคลิปเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ